ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนที่ หกสิบเอ็ด หลังจากที่หลับไม่ได้สติอยู่เกือบสองเดือนในที่สุดหยางอันอวีก็ตื่นขึ้นมาแล้ว เพื่อไม่ให้มีอาการที่ตามมาไม่เพียงแต่รักษาอาการบาดเจ็บของศีรษะเท่านั้นคุณหงยังทำการตรวจร่างกายให้หยางอันอวีด้วยและทุกอย่างก็เป็นปกติไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนี้ขอแค่หยางอันอวีพักรักษาตัวทำกิจกรรมที่เสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้ออาเยอะๆก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้อย่างเจวี่ยิ้มออกมาเมื่อยกหินก้อนใหญ่ในใจออกไปได้ฉินนวดซีเองก็ตาแดงทั้งกลัวดีใจจนแทบจะร้องไห้และคนที่หน้านิ่งมาตลอดหลายปีอย่างชีเซนเองก็ยิ้มมุมปาก แววตามีประกายแห่งความดีใจเมื่อได้รับข่าวดีไม่นานเพื่อนๆในวงการก็มาเยี่ยมกัวลี่ซวี่ยอมให้หยางอันอวีหยอกโดยไม่โมโหเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งยังให้เขาไปซ้อมเต้นกับตัวเองด้วยถ้ามีเวลาว่างกู้สินกับซูชินเจียดกอดอย่างหยางอันอวีไม่ได้ความรักอย่างแม่ลูกล้นเออแบบไม่กลัวราชาแห่งวงการภาพยนตร์ที่อยู่ข้างๆจะหึงเลยสักนิดสำหรับกลุ่มนักกินเย่หลินกับเซี่ยเหยียนก็มาพร้อมกับอาหารรกอองใหญ่ หยางอันอวีปลอบใจเพื่อนของตัวเองแล้ว ก็ยังมีบรรดาแฟนคลับที่สำคัญกับเขาอีกหยางอันอวีให้ทุกคนรอกันตั้งนานผมกลับมา แล้วครับหยางอันอวีโพสต์เวยป้อของตัวเองพร้อมกับแนบรูปไปด้วยโพสต์สั้นๆง่ายๆ ในเวยป๋อแต่เนื้อหากลับเต็มไปด้วยความรักถึงแม้ในรูปหยางอันอวีจะใส่ชุดผู้ป่วยชูสองนิ้วแบบโง่ๆเซ่อๆแต่ดวงตาก็เป็นประกายเต็มไปด้วยรอยยิ้มโชว์ลักยิ้มน่ารักชัดเจนรอยยิ้มของเขาเหมือนครั้งแรกที่ได้พบเป็นประกายสดใสทำให้คนมองรู้สึกอุ่นใจที่อบอุ่นทำเอาแฟนคลับนับไม่ถ้วนถึงกับน้ำตาไหลบางทีการรอคอยอาจจะยาวนานและเจ็บปวดแต่เพียงแวบเดียวที่ได้เห็นรอยยิ้มนี้ความทุกข์ทรมานทั้งหมดก็จางหายไปหลังจากนั้นสื่อต่างๆก็เริ่ม รายงานข่าวยินดีต้อนรับการกลับมาของหยางอันอวีแสดงถึงความยินดีและอวยพร ให้ไม่นานหยางอันอวก็ออกจากโรงพยาบาลได้อย่างราบรื่นหลังออกจากโรงพยาบาลหยางอันอวก็ไม่ได้รีบกลับไปทำงานทันทีจากคำขอของอี้เฉินเหยียนและหยางเจวี่เขายังคงโต้องพักฟื้นอีกประมาณสองสัปดาห์วันนี้เฉินเหยียนไปที่เมืองดับเบิลยูกับหยางอันอวีที่นี่เป็นบ้านเกิดของคุณชายอันอักบรรพบุรุษตระกูลอันรวมทั้งแม่ของต้าก็ถูกฝังอยู่ที่นี่ก่อน จะมาหยางอันอาจได้เก็บกวาดที่ว่านซิน จึงย่วนเอาเสื้อผ้าเข้าของสำคัญของต้ามาด้วยอยากให้ถือเป็นการพาต้าอม หาเยี่ยมผู้เป็นแม่ที่สสารหยางอันอวกับเฉินเหยียนโค้งไหว้ตรงหน้าป้ายหลุมศพของแม่ของต้าอย่างมีมารยาทจากนั้นก็เผาไดอาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเศร้าของต้าอวีพวกเขาซื้อหลุมศพข้างๆเพื่อเอาเสื้อผ้าข้าวของของต้ากับแหวนนอแต่งงานคู่ก่อนลงไปฝังด้วยสำหรับแหวนแต่งงานคู่นี้เฉินเหยียนไม่เคยใส่มาก่อนส่วนหยางอันอาจตั้งแต่ถอดออกก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเขารู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในของที่ต้าวีรักถึงเวลาที่ควรจะช่วยฝังการแต่งงานนี้ให้เขาเสียที ทางอันอัวส่งต้าไปหาแม่ของเขาถูกก็ดีผิดก็ไม่เป็นไรยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกสามารถอบรับได้ทั้งหมดความรักโทษนะคะอวีเท่าที่ฉันทำได้มันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำอย่างพูดกับต้าเฉินเหยียนเองก็ฟังความรู้สึกผิดในน้ำเสียงออกเสี่ยววี่ยังไงตอนนี้นายก็ไม่สามารถเอาทุกอย่างคืนเขาได้แล้วนะอมผมรู้แล้วว่าอย่างอันอพยักหน้าน้อยๆตอนนี้หลายคนและหลายเรื่องต่างก็หมุนตามพรหมลิขิตความสัมพันธ์บางอย่างก็อย่างรากลึกตัดไม่ขาดอีกแล้วเฉินเหยียนคุณรู้ตั้งนานแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ใช่เขาจู่ๆอย่างอันอาก็เงยหน้ามอง งออี้เฉินเหยียนอืมขอโทษด้วยแววตาของอี้เฉินเหยียนหม่นลงสถานการณ์ตอนนั้นน่าช่างเถอะไม่ว่ายังไงฉันก็ผิด เรื่องสรุปแล้วใครเป็นคนผิดน่ามันก็พูดยาก หยางอันอาเดินเข้ามาจับมือเขาไว้ ผมรู้ว่าคุณก็เสียใจอยู่เหมือนกัน ส่วนเขาก็จะต้องเจอคนที่เหมาะสมกับตัวเองมากกว่านี้ หยางอันอาหัวเราะ ตอนนี้เขามีอี้เฉินเหยียนแล้ว เพราะงั้นต้าที่อยู่ที่ไหนสักแห่งก็จะต้องมีความสุขเหมือนกัน หยางอันอวีพอจะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้แล้ว เรื่องข่าวอื้อฉาวของฉินวซีที่เป็นเพราะเฉิน ตงห้าวสถานการณ์ความขัดแย้งนำมา ซึ่งความเลวร้ายประเด็นที่ผู้คนให้ความสนใจไม่นานก็หายไปแต่หลังจากนั้นถึงแม้จะแก้ไขไปแล้วทว่าความนิยมของฉันโนซีกับเฉินตงห้าวก็ยังลดลงอย่างมากช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์กับตารางงานสำคัญอะไรเลยแต่ทางทั้งเสี่ยวที่มีลุงใหญ่ตระกูลหยางสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนั้น มีโอกาสออกหน้ากล้องมากขึ้นเรื่อยๆ โลดแล่นต่อสายตาของทุกคนอยู่ตลอดแฟนคลับบนเวยป้อมีเกินสิบล้านความนิยมสะสมก็สามารถเทียบกับหยางอันอาได้แล้ว ซึ่งเป็นความจริงชัดเจนที่เถียงไม่ได้ ในขณะเดียวกันนั้นหวงชวนก็เข้าร่วมรายการวาไรตี้ที่ดัง และข้อยอยอมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างเจเวียที่ถือหุ้นจำนวนมากก็กลับไปประจำตำแหน่งประธานของช่างหวนแต่ก่อนหน้านั้นนอเพราะเขาประกาศสละธุรกิจของตระกูลหยางเพื่อฉันโนซีทำให้ความขัดแย้งที่มีต่อคุณนายหยาง และทางคนของตระกูลไม่สามารถแก้ไขได้บรรดาผู้บริหารระดับสูงของบริษัทก็ยิ่งไม่ชอบเขามากขึ้นไปอีกสุดสัปดาห์เมือง เอสนักคฤหาสน์ในเขตเป่ยซิ่งหยางอันอวีพักฟื้นอยู่ที่บ้านของอี้เฉินเหยียนเดี๋ยวนี้เวลาหยางอันอวีเล่นอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นข่าวเกี่ยวกับทั้งเซียวทั้งพาดหัวข่าวและทั้งประเด็นร้อนก็มักจะถูกหน้าใหม่คนนี้ยึดครองเขาอดถอนหายใจออกมาไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดตนหลับไปนานเกินไปจนพลาดอะไรไปหลายเรื่องคนที่อยู่เบื้องหลังข่าวอื้อฉาวของฉันนัวซีต้องเป็นคนที่ได้รับผล ประโยชน์ในตอนนี้อย่างแน่นอนบรรดาคุณลุงคุณอาของตระกูลหยางอยากดึงหยางเจวี่ลงจากตำแหน่งประธานหวงชวนจงใจจัดการฉินนัวซีและอาจจะมีทั้งเสี่ยวมาร่วมด้วยพริบตาเดียวหยางอันอวีรู้สึกว่าตัวเองต้องตั้งใจมากกว่านี้ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นช่วงพักฟื้นแต่ก็พอทำเรื่องเล็กๆน้อยๆได้เขาไม่อยากเห็นเอาคนเหล่านั้นเหลิงจนเกินไปนักเฉินเหยียนช่วยอะไรผมหน่อยสิหยางอันอวีวิ่งเข้าไปในห้องครัวแล้วโอบหลังราชาแห่งวงการภาพยนตร์ผู้เพียบพร้อมไว้มีอะไรอี้เฉินเหยียนที่ผูกผ้ากันเปื้อนหมาน้อยค่อยๆหันมาแล้วใช้มือเกา จมูกหยางอันอาตอนนี้ในสายตาเขาหยางอันอาเป็นคนป่วยผู้บอบบาง เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่ราชาแห่งวงการภาพยนตร์มีเวลาว่างอยู่บ้านเขาจะรับผิดชอบอาหาร คมมือรวมถึงทำงานบ้านทั้งหมดด้วยผมอยากร้องเพลงให้แฟนๆแต่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแต่งเพลงสักเท่าไหร่เลยอยากขอให้คุณช่วยหน่อยหยางอันอวียิ้มสดใสไอดีดีมากฉันจะช่วยนายเองแต่ว่าเฉินเหยียนลูบปลายคางอานี้ไม่ต้องให้ราชาแห่งการพาพาพันสอนแล้วอย่างกันและอย่างอันอะฉันจะได้รางวัลอะไรล่ะปลายเท้าขึ้นไปแต่จูบอี้เฉินเหยียนอย่างน่ารักไม่พอเฉินเหยียนส่ายหน้าพลางใช้มือลูบแผ่นหลังของหยางอันอวีแล้วหยิกก้นงอนๆของเขาไปสองทีเซียวออนอนนานขนาดนี้นายเนื้อเยอะขึ้นจริงๆด้วย หาจริงเหรอหยางอันอวีตกใจ จะผมผมกำลังจะอ้วน เป็นดารารูปร่างสำคัญมากนะ กินไปเถอะนายไม่อ้วนหรอกนะ ตอนนี้กำลังจับนุ่มพอดีมือเฉินเหยียนลูบก้นหยางอันอับไปพลางก็ขบเม้มใบหูของเขาไปด้วย เสี่ยวอาฉันอยากกินหูของหยางอันอวีแดงนึกไปถึงลีลาท่าต่างๆบนเตียงเมื่อสองวันก่อนแล้ว เพราะอยากสลัดอี้เฉินเหยียนให้หลุดไปทำไมช่วงนี้คุณโลภมากขนาดนี้เนี่ยเฉินเหยียน เห็นเขาจะหนี หมาป่าจอมโลภก็รีบจับกระต่ายน้อยเสี่ยวอารีไว้ ปล่อยฉันหิวมาตั้งนานนายก็ต้องชดเชยให้บ้างสิวันจันทร์ ต่อมาจู่ๆหยางอันอวก็อัปโหลดเพลงอวีกับเธอเคียงข้างกันบนเวยป้อของตัวเอง เพื่อขอบคุณบรรดาแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด อีกทั้งหยางอันอวีก็ยังย้ำว่าตัวเองไม่ใช่นักร้องมืออาชีพทักษะการร้องเพลงไม่ดีสักเท่าไหร่ทุกคนโปรดให้อภัย ด้วยสรุปแล้วก็คือเพลงนี้เป็นเพลงแทนความในใจไม่เกี่ยวข้องกับเชิงพาณิชย์ใดๆ เป็นของขวัญที่เขาอยากจะให้กับบรรดาแฟนคลับสุดท้ายหยางอันอวีก็ยังไม่ลืมอธิบายว่าครั้งนี้ได้ขอให้ไอดอลอย่างเฉินเหยียนช่วยเหลือด้วย โดยเขาเป็นผู้แต่งส่วน ตนเป็นคนร้องบรรดาแฟนคลับที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ทั้งแชร์ทั้งคอมเมนต์ช่วยดันโพสต์ของหยางอันอวีไม่หยุดมองปราดเดียวก็รู้ว่าเรื่องเด่นเรื่องฮอตในชั่ว งอหลายวันมานี้ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับหยางอันอาเพลงของหยางอันอวีถูกโพสต์ออกไปไม่นานอี้เฉินเหยียนก็ใช้ไอดีหลักมากดแชร์เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ใส่อีโมติคอนรักเธอ ไปแค่นั้นวินาทีนั้นบรรดา shipper ยิ่งเหมือนได้กินน้ำตาลช้อนโตแบบตั้งตัวไม่ทันไม่ว่าจะเป็นเหยียนอา shipper หรือลัทธิอวีเหยียนพากันทอดถอนใจกับพระเจ้าว่า ฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน นึกถึงภาพหวานชื่นของอี้เฉินเหยียนกับหยางอันอวีตอนเขียนเพลงแล้ว พวกเขาก็เพิ่มจินตนาการตัวเอง ลงไปด้วยบรรดานักวาดนักเขียนเกิดแรงบันดาลใจท่วมท้นขึ้นมาค่ะ นาทีพอเริ่มแล้วก็หยุดไม่ได้ทั้งภาพทั้งนิยายก็มีออกมาเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันนั้น คุณแอลวายที่โลดแล่นอยู่ในไปตู้เทียปาและเว็บบอร์ดก็เปิดนิยายเกี่ยวกับความจริงของวงการบันเทิงเรื่องใหม่ ซึ่งความน่าสนใจและความเร็วในการเขียนน่าทึ่งมากการกระทำอันกล้าหาญของอี้เฉินเหยียนทำให้สีเย่ถึงกับตกตะลึง เฮ้เฮ้แสดงความรักต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ไม่สมกับนิสัยหน้าเนื้อใจเสือของนายเลยนะเดี๋ยวนี้ไปเรียนรู้มาจากราชาแห่งวงการภาพยนตร์หรือไง ราชาแห่งวงการภาพยนตร์สวีที่เย่พูดถึงก็คือสวีชื่อหยวน จากหัวเฉิงเอนเตอร์ เทนเมนต์ซึ่งเป็นคู่แข่งกับอี้เฉินเหยียนมาตลอดและมักจะถูกสื่อเอามาเปรียบเทียบกันอยู่บ่อยๆ พูดถึงสวีชื่อหยวนทุกครั้งที่เพิ่งย่ารุ่นน้องร่วมบริษัทโพสต์เวยปอเขาก็มักจะเข้ามาคอมเมนต์เป็นคนแรกเสมอแถมยังใช้ไอดีหลักด้วยถือว่ามีความเร็วและความกล้ามากทีเดียว เรียนรู้ประสบการณ์ของกันและกันถึงจะก้าวหน้า เฉินเหยียน ยิ้มสื่อความหมายชวนคิดเย่ออกเรียนรู้ประสบการณ์จีบภรรยาหน้าเหรอห้องห้องเขอเขอน้อย ใช้หัวเล็กๆถูไถ มือกับแขนของอี้เฉินเหยียน ไม่หยุดยิ้มสื่อความหมาย ชวนคิดเงินเหยียนทำงานติดต่อกัน ไม่มีเวลากลับบ้านมาสามวันแล้ว และที่สุดเย็นวันนี้ก็ได้กลับมาแค่ก้าวเข้าห้องรับแขกอย่างอันอวกับเคอเคอน้อยก็กระโจนเข้าใส่ทันทีเคอเคอน้อยสะบัดหางไปมาด้วยความตื่นเต้นคลอเคลียเท้าของเขาไม่ยอมหยุดส่วนหยางอันอวีก็โอบรอบคอทั้งน้ำหนักลงมาทั้งตัวก่อนแน่นอย่างกับปลาหมึกเฉินเหยียนยินดีต้อนรับกลับบ้านผมคิดถึงคุณ เพราะแบบนั้นตอนที่เฉินเหยียนดึงสติกลับมาได้ตัวเอง ก็ถูกภรรยากับเจ้าหมาแสนรักทับอยู่บนโซฟาแล้วเรียบร้อยให้ฉันไปอาบน้ำก่อนได้ไหม อี้เฉินเหยียนทำอะไรไม่ถูกต่อไปถ้ากลับมาถึงบ้าน ต้องถูกคนกับหมากระโจนใส่แบบนี้จะทำยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะเฉินเหยียนผมกับเขอเขอไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอนหยางอันอาหัวเราะ ความคิดความอ่านของเจ้าหมาน้อยบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เพราะทุกครั้งที่ทำแบบนี้เจ้านายคนนี้จะเอาอาหารอร่อยๆให้มันกินห้องๆว่าเขอเขอน้อยกระตือรือร้นแล้ว แต่หยางอันอากลับยิ่งกระตือรือร้นท่าทางหิวกระหาย กว่ามากหยางอันอาขยับขึ้นนั่งคร่อมเฉินเหยียนแล้ว ประกบจูบก่อนจะค่อยๆเลื่อนลงมาที่ปลายคางทั้งดูด ทั้งเม้มซอกคอปลูกสตรอเบอรี่ให้กับราชาแห่งวงการภาพยนตร์ ทำไมนายเหมือนเขอเขอเข้าไปทุกทีแล้วเสี่ยวอ เพราะผมมีประสบการณ์แล้วน่าสิหยางอันอวียังคงแท้ลมอีกฝ่ายต่อใครใช้ให้มาเป็นเขาตั้งหลายวันละเออถึงจะแค่สามวันก็เธอนึกถึงมาอากิตะที่ตายไปกับท่าทางอ้างว้างของอี้เฉินเหยียนในตอนนั้นแล้วหยางอันอวก็ปวดใจเพราะแบบนั้นก็เลยกระชับอ้อมกอดเฉินเหยียนแน่นขึ้นตอนนี้ที่บ้านเลี้ยงเขอเขอหมาน้อย ที่แข็งแรงและคึกคักและเขาเองก็อยู่ข้างอี้เฉินเหยียนด้วยเพราะงั้นเขาจะไม่ให้เฉินเหยียน ต้องรู้สึกอ้างว้างเงียบเหงาอีกผมมีประสบการณ์อี้เฉินเหยียนไม่เข้าใจใครจะรู้ว่าจริงๆสุดที่รักผู้หิวกระหาย ในอ้อมกอดแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเจ้าหมาน้อยผู้ซื่อสัตย์มาอย่างอันอวีทำจมูกฟุตฟิตแล้วหัวเราะร่าคุณหอมจังเลยเฉินเหยียนหอมอะไรกันแววตาของอี้เฉินเหยียนมืดลงราชาแห่งวงการภาพยนตร์จะปล่อยให้ไม่รู้จริงๆหรือเด็กดีฉันรู้ว่าเสี่ยวอวีน่าซื่อสัตย์ที่สุดเฉินเหยียนยักษ์อย่ามาถามคำถามทะลึ่งอะไร แบบนี้นะคนอื่นมาแทะโลมตัวเองฝ่ายเดียวได้อย่างไรหอมไปหมดทุกที่เลย ตรงไหนหอมที่สุดอี้เฉินเหยียนลูบก้นหยางอันอันอาพร้อมกับยกยิ้มเจ้าเล่ห์จงใจยกสะโพกกระแทกเล็กน้อยเพื่อให้เสียดสีกับสิ่งที่อยู่ตรงหว่างขาของอีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงส่วนดันนูนใต้กางเกงแล้วหยางอันอวีก็ทำต่อไม่ไหวเมื่อเป็นฝ่ายถูกลวนลามกลับเสียเองสองแก้มก็เห่อร้อนไปหมดมักไม่รู้แล้วหัวเราะเสียงต่ำโฮ่งโฮ่งเขอเขอน้อยเห่าใส่ไปสองครั้งเจ้านายสองคนคุยเรื่องอะไรกันแน่ผมไม่เห็นจะเข้าใจด้วยเลย ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนที่หกสิบสอง หลังจากพักฟื้นอยู่ที่บ้านของอี้เฉินเหยียนสองสัปดาห์กว่าๆในที่สุดหยางอันอวีก็กลับเข้ากองถ่ายมิสเพราะภาพยนตร์ถูกพักไปนานผู้กำกับเฉิงย่วนเองก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเปลี่ยนนักแสดงรอแต่ตนมาตลอดทำให้หยางอันอวีทั้งซาบซึ้งและทั้งรู้สึกผิดมากๆเพราะงั้นค่าใช้จ่ายและความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นเขาไม่สามารถให้ผู้กำกับเฉิงย่วนบั่นแปรภาระคนเดียวได้เขาเองก็ได้ช่วยไปส่วนหนึ่งฉากของนักแสดงคนอื่นถ่ายเสร็จไปก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เหลือแค่ฉากที่เกี่ยวกับพระเอกทำให้ช่วงนี้หยางอันอวีค่อนข้างยุ่งมาก วันนี้ถึงฉากร้องไห้สำคัญฉากสุดท้ายแล้วฟูเฉิงย่วนรู้ว่าหยางอันอวีไม่ค่อยถนัดฉากร้องไห้และเขาก็เคยบอกว่าตอนถ่ายทำเรื่องจารึกไว้ในใจต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนานกว่าจะเข้าถึงบทตัวละครอาเคนได้โชคดีที่มีอี้เฉินเหยียนคอยให้คำแนะนำอยู่ในกองถ่ายด้วย หลังจากนั้นในเรื่องดวงใจของจอมโจรกับเรื่อง Love Attack ยี่สิบเก้า เดหยางอันอวีก็รู้สึกว่าตัวเองเอาฉากร้องไห้ไม่ค่อยอยู่และแสดงออกมาไม่ค่อยดีแต่ผู้กำกับฟูก็ยังตบไหล่หยางอันอาจด้วยรอยยิ้มพร้อมกับให้กำลังใจสู้ๆละเสี่ยวอารีนายเป็นพระเอกที่ดีที่สุดสำหรับฉันนายจะต้องถ่ายทอดความหมายที่ลึกซึ้งของเรื่องมิออกมาได้ดีแน่นอนครับผมจะพยายามหยางอันอาพยักหน้ารับก่อนประสบอุบัติเหตุหยางอันอาจแสดงภายนอกของโม่หมีกับโม่หลีออกมาเหมือนกันแต่ภายในใจกลับตีความไปไม่เหมือนกันทว่าความจริงแล้วถูกแค่ครึ่งเดียว พวกเขาไม่ใช่แค่เหมือนกันแต่ยังพึ่งพาอาศัยกันด้วยพระเอกโม่หมีมักจะแต่งตัวเป็นน้องชายซึ่งเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่ง ที่มาจากความหวาดกลัวและอยากหลบหนีความเป็นจริง เขาหวังว่าตัวเองจะมีความกล้าหาญอย่างน้องชายอิจฉาที่น้องชายกล้าที่จะต่อต้านแบบนั้นจิตใจของโม่มีบิดเบี้ยวแต่ในขณะเดียวกันส่วนลึกของใจก็รักน้องชายอยากให้ตนกับน้องชายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีก่อนหน้านี้อย่างอนาคล้ายจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจกับความรู้สึกนี้แต่หลังจากได้ความทรงจำส่วนนั้นที่หล่นหายกลับมาแล้วทุกครั้งที่คิดถึง ตาวี่เขาก็จะเข้าใจขึ้นมาทันทีหลังจากผู้กำกับฟูตะโกนบอกให้เริ่มคนดูแลสคริปต์ slate แล้ว ก็เริ่มการถ่ายทำฉากนี้อย่างเป็นทางการบนชั้นดาดฟ้าของโรงพยาบาลตอนนี้หลักฐานการฆาตกรรมทั้งหมดชี้ชัดไปที่โม่หมีแต่โม่หมีที่อยากจะหลบหนีก็ถูกตำรวจบีบจนมาถึงที่นี่โม่หมีถือปืนชี้ไปทางตำรวจจะเดียวก็ร้องไห้เดียวก็หัวเราะพึมพำมออยู่คนเดียวตัดสลับไปมาระหว่างบุคลิกของสองพี่น้องสักเสี่ยวหลีพี่พี่คิดถึงนาย โม่หมีสะอึกสะอื้นแต่วินาทีต่อมาแววตาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาแล้วหัวเราะเยาะพี่ผมอยู่นี่พี่เห็น ผมไหมเขาเช็ดน้ำตาให้ตัวเองโม่หมีร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งคนที่แกล้งพี่ทุกคนสมควรตายเพราะงั้นผมก็เลยช่วยฆ่าพวกมันให้พี่ไม่อย่าทำแบบนั้นโม่หมีใส่หน้าร้องไห้ไม่หยุดเสี่ยวหลีพี่แค่อยากให้นายอยู่กับพี่อยู่กับพี่ตลอดไปเท่านั้นเอง ใช่ให้คนอื่นตายไปให้หมดมีแค่ผมที่อยู่ข้างพี่แบบนี้ดีแล้วละฮ่าฮ่าฮ่าโม่หมี โม่หมีสารวัตรหลัวที่อยู่ตรงข้ามกับเขาตะโกนขึ้นเสียงดังลั่นพยายามดึงสติเพื่อสื่อสารกับเขาและหลัวซึ่งก็คือพระรองที่รับบทโดยทั้งเซียวที่หลบอยู่ในเงามืดกำลังเป็นในมือไปที่ไม่มีแต่กลับละลาลังไม่สามารถเล็งได้ถูกจุดเสียทีในฐานะเพื่อนร่วมชั้นของโม่หมีและมีความรักความสนิทสนมส่วนลึกในใจของหลัวดิ้นรนอยู่หลายครั้งก่อนจะยิงปืนออกไปในที่สุดเขายิงใส่หัวเข่าของโม่หมีสองนัดจนทำให้โม่หมีทรุดลงกับพื้นเห็นสถานการณ์แบบ บอนั้นแล้วสารวัตรหลัวก็รีบเข้าไปใส่กุญแจมือโม่หมีและภาพน้องชายที่มาจากจินตนาการของโม่หมีก็หายไปเสี่ยวหลีนายจะทิ้งพี่ไปอีกแล้วหรือแววตาของโม่หมีเต็มไปด้วยความเสียใจขอโทษครับจริงๆผมไม่อยู่ตั้งนานแล้วต่อไปดูแลตัวเองดีๆอากกสุดท้ายแล้วโม่หมีก็ร้องไห้อย่างบ้าคลั่งในยามที่พบกับบทสรุปนะครับของตนฮ่าฮ่าเยี่ยมมาก เสี่ยวอวีฉันมองคนไม่ผิดจริงๆผู้กำกับวิ่งเข้ามากอดอย่างอันอาด้วยความดีใจฉากสุดท้ายถ่ายออกมาได้ดีมากไม่ค่อยมี เอ็น จี ซึ่งดีเกินกว่าที่ผู้กำกับคิดเอาไว้นักแสดงคนอื่นก็พอ หาการปรบมือฉากนี้ทำให้รู้สึกประทับใจจริงๆเรื่องดวงตาของพระเอกนั้นพร่ามัวอยู่ตลอดแต่สุดท้ายเขาจะสามารถตาหาหัวใจที่หายไปกลับคืนมาได้หรือไม่บทสรุปของเรื่องไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนแต่ทิ้งไว้ให้ผู้ชมได้ครุ่นคิดแต่ละคนก็มีความเข้าใจแตกต่างกันไปเพราะแบบนั้นบทสรุปจึงไม่ได้มีเพียงอย่างเดียวหลังปิดกล้องผู้กำกับฟูก็เชิญนักแสดงนำและทีมงานมารวมตัวกันกินอาหารมื้อใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อกินข้าวเสร็จทุกคนก็ทยอยเดินทางกลับทั้งเซียวอาศัยช่วงที่หยางอันอวีไปเข้าห้องน้ำเดินเข้าไปหาเขาตามลำพัง หายใหม่ๆฉันกลัวว่านายจะเหนื่อยมากเกินไปเสี่ยวอวีตอนนี้นายเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนายเองก็เพิ่งน้ำเสียงของทั้งเสี่ยวดูเป็นกันเองราวกับพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมากไม่เป็นไรหรอกขอบใจมากหยางอันอัวส่ายหน้าตอบแบบขอไปทีก่อนหน้านี้ฉันก็ไปเยี่ยมนายที่โรงพยาบาลทั้งเสี่ยวไม่ตอบซึ่งถือเป็นการยอมรับไปโดยปริยายช่วงที่หยางอันอวีเข้าโรงพยาบาลทั้งเสี่ยวมาเยี่ยมเขาริงริงสองครั้งแต่ครั้งที่สองอี้เฉินเหยียนแสดงท่าที่ไม่เป็นมิตรเอามากๆไม่ใช่แค่กับทั้งเสี่ยวกับเช่าผู้จัดการของเขาก็ด้วย หยางอันอวียังคงตอบอืมกลับไปเบาๆทำเอาแววตาของทั้งเสี่ยวหม่นลง ทั้งเสี่ยวเรื่องของหัวซีตอนเดือนมีนาเกี่ยวข้องกับนายด้วยใช่หรือเปล่า ในตอนนั้นเองหยางอันอากลับถามเขาแบบนั้นฉันรู้อยู่แล้วละหยางอันอาแค่นหัวเราะแววตาเย็นชาขอโทษที่นะทั้งเสี่ยวฉันคิดว่าเราคงไม่มีทางเป็นเพื่อนกันได้ทั้งเสี่ยวเพียงแค่ยิ้มตอบแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องคุยหยางอันอานายชอบอี้เฉินเหยียนมากจริงๆเหรอหยางอันอวียังจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่ก็พยักหน้ารับแล้วพูดไปตรงๆแน่นอนเฉินเหยียนน่าไม่เหมือนใครเขาเป็นคนที่ฉันชัก อกมากที่สุดอืมฉันเข้าใจแล้วทั้งเสี่ยวทิ้งท้ายไว้เท่านั้นแล้ว หันหลังกลับออกไปทั้งเสี่ยวเกลียดที่คิดว่าตัวเองถูกต้องอยู่ตลอดเวลาคนฉลาดเกินไปย่อมไม่ชอบคนโง่เกินอย่างอันอวีพอเหมาะพอดีทุกอย่างไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาหรือความอบอุ่นจริงใจล้วนแต่ตรงกับที่เขาชอบแต่ทว่า ลงอัวกับเธอเคียงข้างกันที่อย่างอันอักขอให้อี้เฉินเหยียนชั่วเดียวฟังวนอยู่หลายครั้งในใจของเขายิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกไรกันที่เขากลายเป็นทำร้ายตัวเองแบบนี้มันเริ่มตั้งแต่นายน่าจะยอมแพ้ได้แล้วละมั้งเช่าเอ่ยถามเมื่อเห็นทั้งเสี่ยวกลับมาหรือผมไม่ควรจะหวังอะไรมาตั้งแต่แรกทั้งเสี่ยวในยิ้มฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายจะคิดยังไง แต่ถ้าถึงเวลาสำคัญจะมืออ่อนไม่ได้เช่าผมรู้ขอบเขตดีไม่จำเป็นต้องให้คุณมาเตือนทั้งเสี่ยวไม่อยากจะสนใจเช่าเขาเดินเข้าไปนั่งในรถตู้ของตัวเองแล้วเอาบันทึกเสียงที่ซ่อนไว้ ในกระเป๋าออกมาประโยคสุดท้ายของหยางอันอาถูกเขาบันทึกไว้อย่างชัดเจนหนึ่งสัปดาห์ต่อมาหยางอันอวกับกู้ซินก็ไปถึงปารีสประเทศฝรั่งเศสพวกเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์น้ำหอมเหมือนกันประจวบเหมาะกับการถ่ายทำโฆษณาก็ต้องมาถ่ายที่ปารีสเหมือนกันและกู้ซินก็ถือโอกาสมาร่วมงานแฟชั่นโชว์ด้วยในโรงแรมหยางอันอวีเปิดโน้ตบุ๊กกำลังวิดีโอคอล และกับเฉินเหยียนอยู่เซียวอวีทางนายเรียบร้อยดีไหมเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของอี้เฉินเหยียนแล้วหยางอันอวีก็ใจอ่อนยวบอยากจะเข้าไปเลียหน้าจอซะให้รู้แล้วรู้รอดแต่เขาก็ควบคุมความคิดตัวเองแล้วส่งยิ้มน่ารักกลับไปไม่มีปัญหาเลยถ่ายโฆษณาราบรื่นมากผมกับพี่กู้ซินเล่นกันสนุกสุดๆยิ้มอี้เฉินเหยียนตอบรับเสียงแผ่วเมื่อได้ยินชื่อคนอื่นหยางอันอาที่ยิ้มให้และคอยสังเกตทุกสีหน้าการกระทำเล็กๆน้อยๆรับรู้ได้ทันทีจึงรีบตอบแต่ยังไงผมก็ยังชอบเล่นกับเฉินเหยียนมากที่สุดอยู่ดีได้ยินแบบนั้นอี้เฉินเหยียนก็ยกยิ้ม อุ้มปากเสี่ยวอวีของเขาพยายามเอาคำหลอกล่อเด็กน้อยมาหลอกล่อแต่เขาก็ยังยอมคล้อยตามเสี่ยวอวีฉันก็ชอบเล่นกับนายมากที่สุดโดยเฉพาะบนเตียงราชาหยางอันอาเผลอแป๊บเดียวก็ถูกคนหน้านิ่งบางคนแทะโลมเอาจนได้อี้เฉินเหยียนเพียงแค่ยิ้มไม่ได้พูดอะไรแห่งวงการภาพยนตร์ยิ้มแฝงความหมายจริงสิงเฉินเหยียนผมได้ยินชีเซนกับทั้งกูบอกว่าอยู่ชื่อหยวนถูกข่มขู่แม้แต่เหยียนเพิ่งผู้จัดการของเขาก็ถูกลอบทำร้ายห้าห้าไม่ใช่ฝีมือพี่ชายของผมนั้นก็ฝีมือคุณใช่ไหมพรีเซนเตอร์แบรนด์น้ำหอมของหยางอันอวีกับกู้ในครั้งนี้จริงๆแล้วตอนแรกวางอยู่ซื้อหยวนเป็นพรีเซนเตอร์ชายแต่ตอนตัดสินใจครั้งสุดท้ายหยางอันอวีฟื้น จากอุบัติเหตุขึ้นมาพอดีหลังจากรักษาตัวจนหายดีแล้ว ก็มีคอนอของบริษัทโฆษณาเข้ามาติดต่อเขาแทนอยู่ซื้อหยวนเพราะแบบนั้นจึงทำให้อยู่ซื้อหยวนไม่พอใจเหยียนเฟิงเองก็หาหน้าม้าไปปั่นข่าวจนทำให้เกิดสงครามน้ำลายระหว่างแฟนคลับขึ้นครั้งที่แล้วเนื่องจากอยู่ซื้อหยวนบาดเจ็บที่เท้าจึงทำให้หยางอันอาจได้มารับบทเป็นพระเอกเรื่อง Love Attack ยี่สิบเก้า Day แทนเขาแล้วครั้งนี้ก็ยังมาแย่งงานพรีเซนเตอร์ของเขาไปอีกแฟนคลับของอยู่ซื้อหยวนต่างก็ไอ มาพอใจเรื่องนี้จะต้องมีอะไรสกปรกอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน หยางอันอวีมีพี่ชายคือหยางเจเวียประธานของช่างหวนแบบนี้ยังไม่มากพออีกหรือยังจะมากลั่นแกล้งคนอื่น ขอให้บริษัทปฏิบัติอย่างยุติธรรม ด้วยเป็นหัวข้อสนทนาที่แพร่กระจายลุกลามไปทั่วอยู่ชั่วขณะหนึ่งแต่เรื่องนี้หยางอันอวีถูกกลางแหไปด้วยทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆเดิมที่ทางบริษัทโฆษณาตั้งใจจะร่วมงานกับหยางอันอาอยู่แล้วแต่ตอนนั้นหยางอันอวีประสบอุบัติเหตุถึงได้ถอยกลับมาเลือกตัวสำรองหนูซื้อหยวนกับพวกเขายังไม่มีการเซ็นสัญญาตกลงกันพวกเขาสา มารถเลือกร่วมงานกับดารานักแสดงคนอื่นได้ อีกทั้งเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุดในใจของกู้ซินย่อมเป็นหยางอันอวีอย่างแน่นอนอี้เฉินเหยียนสังเกตการทุกอย่างอยู่ตลอดเรื่องบางเรื่องเขาก็สามารถอดทนได้แค่ครั้งสองครั้งแต่ถ้ามากกว่านั้นโดยเฉพาะเป็นการทำร้ายคนที่เขาแคร์แบบนั้นเขาคงทนดูต่อไปไม่ไหวหยางอันอวีกับอยู่ชื่อหยวนเป็นศิลปินในสังกัดของช่างหวนผู้บริหารระดับสูงของช่างหวนเองก็มีคนหนุนหลังอยู่ชื่อหยวนบางครั้งก็ไม่สะดวกที่หยางเจวี่จะออกหน้าแต่กับเขานั้นไม่เป็นไรอันที่จริงตอนนี้อี้เฉินเหยียนเห็นหยางอันอวีสำคัญที่สุดคนที่กล้าแตะต้องเขา ก็เท่ากับรนหาที่เฉินเหยียนขอบคุณจริงๆคิดไว้อยู่แล้วว่าคุณได้เยี่ยมที่สุดหยางอันอวียิ้มให้อี้เฉินเหยียนที่อยู่ในวิดีโอ คุณอยู่คนโง่นั่นใช้ ไอ คิว ทำให้คนประทับใจอีกทั้งยังชอบเล่นตุกติกถ้าไม่สั่งสอนแรงๆสักครั้งก็คงรนหาที่ตายไม่เลิกสุดท้ายก็ไม่พ้นจะถูกแบนฉันอยากทำแบบนั้นจะแย่อี้เฉินเหยียนขมวดคิ้วท่าทางผ่านเอามากๆเฉินเหยียนอย่าเอาคนแบบนี้มาทำให้มือคุณต้องสกปรกเลยหยางอันอวีกำหมัดแน่นถ้าเขายังกล้ามายุ่งกับผมอีกคราวนี้ผมจะลงมือเองอิ่มเสี่ยวอวีฉันเอาของขวัญใส่กระเป๋าเดินทาง งอนายก่อนนายไปปารีสได้เปิดดูหรือยังราชาแห่งวงการภาพยนตร์ไม่อยากให้คนแบบนั้นมารบกวนใจตอนนี้เขาอยากใช้เวลาทุกนาทีทุกวินาทีกับหยางอันอวีแน่นอนสิผมแทบทนรอเปิดดูไม่ไหวคุณดูสิ พูดไปหยางอันอวีก็หยิบที่คาดผมหูมาขนุ่มออกมาแกว่งไปมาหน้าโน้ตบุ๊ก ให้อี้เฉินเหยียนดูฮาฮาแต่จะว่าไปคุณซื้อของเกี่ยวกับหมาให้ผมเยอะมากเลยนะเฉินเหยียนใส่มันสิเฉินเหยียนโน้มน้าวพร้อมรอยยิ้ม น่ารักไหมผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติหยางอันอวบอกแบบนั้นพลางนึกไปถึงผ้าเช็ดตัวผ้าห่มชุดนอนเสื้อยืดรองเท้าแต่ที่ล้วนแต่ น่ะเป็นลายหมาน้อยที่อยู่ที่บ้านแม้กระทั่งเขอเขอน้อยเองอี้เฉินเหยียนก็เป็นคนอุ้มกลับบ้านมาให้พวกเขาเลี้ยงด้วยกันหยางอันอวีคิดว่าตัวเองชอบหมามากแล้วแต่ตอนนี้กลับเจอคนที่คลั่งหมาจริงๆเข้าแล้วหยางอันอพยักหน้าแล้วใส่ที่คาดผมไว้แถมยังกระพริบตาปริบๆทำท่าทางน่ารักให้เฉินเหยียนดูอีกด้วยอิ่มแววตาของอี้เฉินเหยียนแฝงความหมายเสี่ยวอาของเขาเหมาะกับของพวกนี้อย่างที่คิดไว้จริงๆไว้วันหลังลองซื้อชุดอะไรพวกนี้มาดีกว่าใส่มันแล้วก็ใส่กันเต้นให้ฉันดูด้วยคือหยางอันอากระอักกระอ่วนขึ้นมาทันที ไม่อยากทำเหรอยังอายอยู่เหรออื้อถ้าผมเต้นแล้วคุณห้ามหัวเราะนะหยางอันอวีแอบกลุ้มใจฉันจะหัวเราะนายได้ยังไงล่ะหยางอันอวีรู้สึกอุ่นวาบในใจถึงแม้ทำท่าแอ๊บแบ๊วเต้นส่ายก้นจะค่อนข้างน่าอายไปสักหน่อยแต่ใครใช้ให้อีกฝ่ายเป็นเฉินเหยียนคนที่เขาชอบมากที่สุดในโลกกันหลักเพราะแบบนั้นหยางอันอวีจึงยอมทุ่มสุดตัวส่ายหัวไปมาอยู่ครู่หนึ่งให้หูหมาบนที่คาดผมขยับขึ้นลงจากนั้นก็บิดเอวส่ายกันท่าทางเหมือนหมาตัวใหญ่ไม่มีผิด อีกทั้งเขาเองก็เคยมีประสบการณ์เป็นหมามาแล้วด้วยอี้เฉินเหยียนยิ้มออกมาด้วยความพอใจคุณชายครับคือว่าประตูห้องก็ถูกเปิดออกทั้งกัวชะงักค้างอยู่กับที่การกระทำน่าอายของหยางอันอวีก็ชะงัก ไปด้วยพูดเสียงลั่นด้วยท่าทางกระอักกระอ่วนแล้วรีบปิดประตูลงจะรู้ว่าพอหันกลับไปก็เจอเข้ากับเซนพอดีพาผมลืมไปหมดแล้วคุณชายต่อเลยครับแต่นกก้มหน้าลงก็เห็นหน้าผากของทั้งกัวแนบติดกับแผลนอกของตัวเองถ้ากอจะขอโทษครับทั้งกัวพงตกใจรีบก้าวถอยหลังไปหลายพอดีก้าวเป็นอะไร เซนไม่เข้าใจบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าถึงกัวขี้ตกใจไม่เหมือนเลดี้กาเลยสักนิดมะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพี่ค่อยเข้าไปดีกว่าอย่าไปรบกวนคุณชายกับคุณอี้เลยครับทั้งกัวที่หน้าแดงกำกับภาพที่เพิ่งเห็นไปรู้สึกลำบากใจเซนเข้าใจทัน ที่เขาพยักหน้ารับน้อยๆเรื่องแบบนี้นายก็ไม่ควรดูจริงๆนั่นแหละงั้นเดี๋ยวฉันพานายออกไปหาอะไรกินก่อนก็แล้วกันขอบคุณครับพี่ใจดีจริงๆ ทั้งกัวยิ้มโชว์ฟันขาวแต่จู่ๆก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้ก็รีบล้วงโทรศัพท์ออกมาแต่รอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมอยากโทรหาแม่ก่อนก็ได้ นายอยากจะรายงานท่านว่าอยู่สุขสบายดีใช่ไหม ครับทั้งกูพยักหน้า มาต่างประเทศคราวนี้ยิ่งอยู่ไกลจากท่านนายกตัญญูดีจริงๆเซนพูดเสียงแผ่วมากขึ้นแม่ผมไม่เคยมาฝรั่งเศสผมก็เลยอยากเล่าเรื่องการใช้ชีวิตกับเรื่องน่าสนใจให้ท่านฟัง ท่านจะได้มีความสุขเยอะๆไม่หรอกครับผมคิดว่าที่ผมทำยังไม่มากพอด้วยซ้ำไป ทั้งกัวส่ายหน้าท่าทางเศร้าลงพี่จริงๆแม่ผมสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแต่ผมก็ไม่สามารถอยู่คอยดูแลท่านได้อาชีพที่ทำค่อนข้างจะพิเศษ ต้องวิ่งไปที่นั่นที่ไปที่นี่ที่ต้องอยู่กับคนอื่นคอยปกป้องดูแลคนอื่นทุกครั้งที่คิดถึงท่านผมก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเซนก็อดเอื้อมมือไปลูบหัวทั้งกัวไม่ได้ท่านจะต้ององค์ภูมิใจในตัวนายในเมื่อนายปกป้องดูแลคนอื่นได้ก็จะต้องดูแลท่านได้เป็นอย่างดีแน่ๆ ทั้งกัวรู้สึกเหมือนมีความอบอุ่นมาอบล้อมหัวใจ เขาอดยิ้มออกมาไม่ได้ลืมไปเลยว่ามือของเซนกำลังลูบหัวตัวเองอยู่ คักคือว่าคราวนี้ฉันเป็นคนรบกวนพวกนายใช่ไหม ในตอนนั้นเองที่หยางอันอาเปิดประตูโผล่ออกมาครึ่งตัวแล้วเอ่ยถามด้วยท่าทางกระอักกระอ่วน